เราถูกฝึกมาให้มองแค่ด้านเดียว เช่นถ้าเราได้นี่คือได้นี่ดีหรือไม่ดี ได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าดี ถูกไหมครับเสียนี่ดีหรือไม่ดี เสียจะรู้สึกว่าไม่ดี แต่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้ มันจะมีทั้งรสชาติอร่อย และก็พิษของมัน มันจะไม่มีอะไรที่มีแต่รสชาติอร่อยโดยที่ไม่มีพิษ เมื่อเรารับสิ่งหนึ่งมาแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งสิ่งที่ เป็นในด้านดีของมันและสิ่งที่เป็นในด้านไม่ดีของมัน เช่นสมมุติว่าเราได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ในทางโลกนี่มองว่าการเลื่อนตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่ดีถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมตั้งคำถามว่าสมมุติว่าเราทำงานแล้วเราได้เลื่อนตำแหน่งมันมีข้อเสียไหมมันมีข้อดีไหมข้อดีก่อน ข้อดีมีอะไรบ้างเวลาที่เราได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนเยอะขึ้น อาจจะมีอำนาจมากขึ้น อาจจะ มีคนนับหน้าถือตามากขึ้นดูเท่มากขึ้นอะไรก็ว่ากันไป ข้อเสียของการได้เลื่อนตำแหน่งมีอะไรบ้าง ก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นคุณก็เป็นเป้ามากขึ้นถูกไหมถ้าคุณประสบความสำเร็จมากมีชื่อเสียงมากกับคนที่มีชื่อเสียงน้อยเนี่ยคุณว่าเวลาทำผิดใครโดนด่ากว่ากัน คนที่มีชื่อเสียงมากถูกไหมครับแต่ว่าเขาก็จะได้บางสิ่งบางอย่างจากการที่มีชื่อเสียง มากด้วยคือมันจะให้สองอย่างพร้อมๆกัน พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเวลาที่เราจะรับอะไรมันสักอย่างหนึ่งเราจะต้องดูทั้งรสชาติที่เป็นพิษของมันแล้วก็รสชาติที่อร่อยของมัน รู้แค่สองอย่างนี้พอไหม ยังไม่พอนะครับท่านบอกว่าต้องรู้วิธีที่จะออกจาก สิ่งนี้ด้วย ออกจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ ถ้าใจเราเข้าไปยึดปุ๊บเราจะได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งรสชาติอร่อยของมันแล้วก็พิษของมัน เช่นสมมุติว่าคุณมีคนรักมีคนรักนี่ดีไหมครับ มันก็จะมีทั้งรสชาติที่อร่อยของมัน ถูกไหมคุณอาจจะเหงาน้อยลงอาจจะมีเพื่อนปรึกษาอาจจะรู้สึกว่าเวลามันเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆก็มีคนดูแลถูกไหมครับแล้วมันมีข้อเสียไหมครับ มีก็คือคุณทำอะไรคุณต้อง มันไม่เป็นอิสระ ใน 100% คุณไปไหนมาไหนคุณต้องหันมาถามคนคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาถูกไหม แล้วชีวิตที่เป็นโสดนี่มีข้อดีไหม ในนี้มีใครเป็นโสดมั่ง มีใครไหมลองยกมือหน่อย ทำไมไม่อยากยกกันนะ <laughs> มันเป็นอะไร <laughs> อ๋อฝั่งนี้หมดเลยเหรอโอเค เป็นโสดก็มีใครมีชีวิตคู่ คุณลองสังเกตดูคนเวลาเป็นโสด ฝั่งนี้อาจจะไม่นับนะ เวลาเป็นโสดบางทีคุณอยากมีชีวิตคู่ถูกไหม บางคนมีชีวิตคู่แต่ก็นึกอิจฉา คนที่เป็นโสดถูกไหม ทุกท่านคิดว่าทำไมมันถึงมีอาการเช่นนี้เกิดขึ้น พอเราอยู่กับอะไรบางอย่างนะครับเราจะเห็น เราจะได้รับทั้งคุณทั้งโทษกับมันแต่ว่าเวลาได้รับคุณเราไม่ค่อยนับมัน เราจะใจเราจะเพ่งเล็งไปที่โทษของสิ่งนั้นหรือพิษของสิ่งนั้น เช่นคนที่อยู่คนเดียวเนี่ยเวลาที่คุณอิสระคุณไม่นับมัน คุณไม่ได้รู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตโสดแต่เวลาที่คุณเหงาเนี่ยคุณคิดแล้วเอ้ย ถ้าฉันมีใครสักคนหนึ่งมันก็น่าจะดีกว่านะ พอคุณมองพิษของมันแล้วเวลาที่คุณมองไปอีกสถานะหนึ่งที่ไม่ใช่สถานะของคุณคุณคิดว่าคุณจะมอง ความอร่อยของมันหรือพิษของมัน มองความอร่อยของมัน มองข้อดีของมัน คนเรามักจะมองข้อเสียของสิ่งที่ตัวเองมี แต่ไปมองข้อดีของสิ่งที่คนอื่นมี เพราะฉะนั้นก็กระโจนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งถูกไหม พอคุณข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งตอน2ปี3ปีแรกที่พลังของราคะยังทำงานอยู่ คุณก็จะรู้สึกว่ามันยังมีความสุขอยู่แต่พอพลังของราคะมันเสื่อม 2-3 ปีเสื่อม พอปีที่5ปีที่6เริ่มกลับเข้าสู่ความจริง ตอนนี้คุณจะมองเห็นพิษมันละ และคุณจะไปมองอีกฝั่งหนึ่งละ ฝั่งที่เขาอยู่เป็นโสด คุณก็จะมองรสชาติอร่อย ของความเป็นโสดถูกไหมครับบางคนอาจจะอยากกลับข้าง เพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์เราเนี่ยส่วนใหญ่สัญชาตญาณของเราเนี่ยครับมันเป็นสัญชาตญาณที่ ต้องการแต่ส่วนที่ดีๆ เข้ามาที่ตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยทุกท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม คิดว่าเป็นไปได้ไหม ที่เราจะมีบางสิ่งบางอย่างแต่เราไม่เอาข้อเสียมันเลย เราจะรับแต่สิ่งที่มันดีๆอ่ะ เหมือนว่าเราอยากจะเอาแสงแต่ไม่เอาความร้อนอย่างเงี้ย เราไม่ต้องการความร้อนเลยแต่เราต้องการแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย หรือเราจะเอาแบบ ไปเล่นน้ำทะเล เราชอบน้ำทะเลแต่เราไม่ชอบแดด ถูกไหมเราอยากจะเล่นน้ำทะเลแต่เราไม่ชอบแบบ เราไม่อยากให้มีแดดออก อ่ะก็มันเป็นไปไม่ได้เพราะทุกอย่างมันมาเวลามันมาเป็นคู่ถูกไหมครับแต่มนุษย์เราจะถูกลวงด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอ พอเราอยากได้เมื่อเราอยากได้อะไรเนี่ยนั่นแปลว่าเรามองรสชาติไหนครับ พิษหรืออร่อย เรามองรสชาติอร่อย พอเรามองรสชาติอร่อยเราไม่เห็นโทษมัน แต่ที่จริงถ้าเรามองทั้งสองด้าน พอๆกันความอยากได้เนี่ยมันก็จะลดลง โดยธรรมชาตินะครับ